สวัสดีค่ะมากินข้าวกับพัฒนันนะคะ ก็คนที่อร่อยไหมครับ อืม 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 สวัสดีค่ะมากินข้าวกับพัฒนันนะคะ อ๋อ โอ้โห อร่อยไหม อร่อยไหมบอกท่านผู้ชมที่อร่อยไหม กินข้าวกับพัดนะดูท่านะ กินข้าวกับพัดนะคะกินข้าวกับไข่เจียวตอนดึก พัดเรากินข้าวพร้อมแม่ นี่ข้าวไข่เจียว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ถ้าอร่อยให้ตบมืออร่อยให้ตบมืออร่อยตบมือเก่งมาก อืม อืมโอเค โอเคโอเค อร่อยให้ตบมืออร่อยให้ตบมือนี่นะคะ ข้าวไข่เจียวของพัฒนันอ่า เก่งมากครับ อร่อยให้ตบมือตบมืออร่อยให้ตบมือ ไหนใครชื่อพัฒนันยกมือขึ้น โอ้ยกินข้าวตอนนี้เราจะนอนตอนไหนอะพวกคุณ อร่อยเหรออร่อยโอเคพูดไหมพูด ให้พ่อกินด้วยไหม อ่ะอ่ะทางนี้ทางนี้อ่ะอ่ะโชว์เลยเลยอ้ามเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยเอ้า เอ้ากล้องล้ม อร่อยไหม อร่อยไหมบอกดิบอกทุกคนที่อร่อยไหมครับ อืมอืออือเอาไว้นะ อร่อยไหม อร่อยไหมเล่า
ไอ้คนท้องเจ็ดแปดเดือนนี่มันกินไม่ได้ด้วยเหรอ
กินอะไรได้อร่อยอ้าม
เบียร์ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ้าม
นั่งกินเบียร์กับแม่ค้าคนท้องเจ็ดแปดเดือนตุ่มมันกินเบียร์ได้เลย
อุ้ยมันไม่รักษาลูก
อร่อยเอ
เออผัวกิ้นแบบ
ยอ่ะอ่ะอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยพอแล้วลูก
มันออกมาไงนี่
กินข้าวไปกินน้ำกับย่าไปพอแล้วเยอะแล้วไปให้ย่าน้ำให้กินไป พอเร็ว
เฮ้ยน้ำซุปมันอร่อยอย่างตัวบอกจริงว่ะ
อืมจุ๊บมันอร่อยร้านเนี่ย
ดีไม่ได้ปิดมันได้ไหม
ข้าวมื้อเย็นนะคะ เจียวน้ำพริกกะปิ
ไปลูกมา
เด็กกินข้าวตอนสามทุ่มครึ่ง <laughs> เอาไข่เจียวหืมอร่อยที่สุดหืมอร่อยมาก อือหืออือหืออือหืออร่อยไหม ไปกินน้ำกับย่าไปกินข้าวเยอะเกินเดี๋ยวอ้วกอีกนะ
กินเยอะมากเกิน
ไปเร็วเร็ว ไปกินน้ำกับย่าเร็วไป ไปกินน้ำกับย่าเร็ว
แล้ว
อืมอืมอืม
เอาไว้นะไปกินน้ำกับย่า ถือเอาสิ
ถือสิครับถือ
เออ
<laughs> มันไม่ยอมมันจะกิน อ่ะกินไข่ก็พออ่ะข้าวกินเยอะแล้วไม่เอาเดี๋ยวนอนไม่ได้ พอแล้วครับลูก จะมาอร่อยอะไรตอนนี้แล้ว อร่อยอะไรตอนนี้แล้วพอแล้วครับ อ่ะครับแม่ก่อนครับโอ้น่าสงสารบอกให้ทำอะไรก็ทำ หิวมากเลยเหรอลูกไปกินน้ำไปพอแล้วไป ต้องไปกินน้ำอ่ะ ไม่เล่นข้าวนะ ไม่เล่นข้าวนะ อ่ะอ่ะอ่ะคำสุดท้ายนะ โอเค พอนะ อย่าทำข้าวเล่น เดี๋ยวแม่จะกินข้าวแล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย กินข้าวก่อนครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายก่อน บ๊ายบาย แล้วค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อ่ะหมุนสิ ไหนแล้วมันหมุนยังไงแล้ว แกะเหรอ แกะเหรอ ใช่ไหม แกะเปล่า แกะเปล่า แกะไหม ขณะนี้เวลา เวลาสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้ว เอาอ่ะแกะแกะเดี๋ยวแกะให้ แกะไม่ได้ทำไง มันแกะไม่ได้ทำยังไงอ้วน แกะไม่ได้ทำยังไงอ่ะแกะแกะแกะชิ พาพัดนอนก่อนนะคะ อ่ะบายก่อนเดี๋ยวแกะให้ บาย บาย